นี่ครับหลักฐานความมั่นใจนะครับ กับวัดสว่างอารมณ์ท่านผู้ชมนะครับเนี่ยคือ การมาแก้บนแล้วการที่ว่าถวายประทัดให้ไข่ วัดสว่างอารมณ์ท่านผู้ชมดูนะเนี่ยนะนี่ไก่เขาเพิ่งมาถวายนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไม่ถึงอาทิตย์หรอก นะครับเขาร่ำรวยเงินทองในการทำธุรกิจต่างๆนะครับนะเขาเรียกว่าไก่พ่อลูกพ่อแม่นี่แหละ นะ นี่คือหลักฐานนะครับ จะท่วมหัวกระต่ายแล้วอ่ะ นักแห่งวัดสว่างอารมณ์เนี่ยนะเขาจุดธูปจุดประทัดกันสนั่นเมืองขนาดนี้ท่านผู้ชม นะครับ ท่านผู้ชมไม่มั่นใจ นะครับ ก็ไม่ได้แล้วล่ะนะถ้าไม่เคยมาก็ไม่ได้อีกแหละนะครับว่าเขา เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภขอบารมีขนาดนี้นะ ท่านผู้ชม นี่คือหลักฐานนะครับที่วัดสว่างอารมณ์นครชัยศรีท่านผู้ชมเนี่ย นะครับ เรื่องราวของ เลขนะครับวันนี้ถือว่าโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยเจ้ามือเขาอั้นไปหลายตัวแล้วนะผมว่า นะครับที่วัดสว่างอารมณ์เนี่ยนะครับท่านผู้ชม นะครับเขาไม่กล้ารับนะครับ เห็นไหม หลักฐานของการจุดประทัดแก้บนในไข่ได้โชคได้ลาภนะครับ บุญภาวาสนาส่งนะมันต้องมีบุญแล้วก็ นะครับไม่มีกรรมมาบังเนี่ยนะยังไงก็รวย นะครับ เนี่ยไก่ที่เขามาถวายท่านผู้ชมเห็นไหม ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งนะครับ แต่งเติมบุญ นะครับกับบารมีต่างๆนะครับ ที่ ไข่เนี่ย ที่วัดสว่างนี่ไม่ธรรมดาท่านผู้ชม เขามีไก่ตัวเล็กตัวน้อย เขามา ถวายให้ไข่ นะครับ ตรงนี้นะเป็นที่สำนักของเจ้าไข่เนี่ยมีคนเขามาขอพรอยู่เดี๋ยวเสียงดัง นี่ไข่สามนครนะท่านผู้ชม
โอ้ย3,000เลยเสีย
เงิน เกือบครบเลย ฮะ สูงอ่ะ
ไม่ได้
ต้องไปหรอ
นี่ไป
ต้องประกอบกับตั้งบ้าน
เนี่ย ตั้งกับพอกันเลย
นี่คือ ไข่ที่เขาขอพร
กูสร้างแล้ว วางไข่เทียนเลยนะครับประทัดชุด200นะครับ
นี่นะที่เขาขอกันแล้วก็
ชุดละ
นำเลข
ไป
วะ
จุดประทัดต่างๆนะครับ
อะไร
นี่
ได้ต้องเก่งแนวแจกคน กันไว้โต๊ะนู้นเลยหาอะไรเก่ง แล้วแนวที่บอก
อันนี้เป็นกุมารน้องก้าวนะท่านผู้ชม กุมารน้องก้าวพารวย
ค่าชุด200นะครับ ชุดครับ300ใส่ตู้เลยนะครับ
ร่วมบริจาคกับหลวงพ่อหลวงพ่อได้สร้างวัดแล้วก็ซื้อที่
แล้วหยิบผ้าสีหนึ่งนะครับชุดประทัดนะครับ ผ้าสีหนึ่ง รูปสามดอกนะครับ
เอาหมูก็อยากมาวันนี้ มาเนี่ยตัวดีเลย